นี่คือไข่ของไก่ป่านะครับ นอกจากเสียงของเครื่องจักรที่ใช้ในการตัดหญ้า ก็จะมีไก่เถื่อน หรือว่าไก่ป่าซึ่งอยู่บริเวณนั้นนะ เราจะได้พบกับความหลากหลายของทางชีวภาพหรือระบบนิเวศนะ ในร่องน้ำเรือกสวนพวกนี้นะ นี่ไงเป็นร่องน้ำเป็นป่านะ ก็จะมีเสียงของไก่ป่านะ ซึ่งอยู่ตามธรรมชาตินะ หลังจากที่วันนั้นเราไปตัดหญ้าแล้วเราก็ได้เจอกับไข่ของไก่ป่า ซึ่งเราไม่คิดว่าแม่ของไก่ป่าจะกลับมากกไข่หรือฟักไข่ เราก็เลยตัดสินใจที่จะเอาไข่ไว้ที่เดิม โดยที่พยายามจะไม่ใช้มือสัมผัสให้มีกลิ่นของมนุษย์ เพื่อที่จะให้แม่หรือว่าแม่ไก่นะกลับมาฟักไข่ของตัวเองนะ แล้วเราก็จะกลับไปดูว่า ไก่จะกลับมาฟักไข่ที่เดิมไหม โอเค เดี๋ยวไปดูกัน นั่นไง แม่ไก่ แม่ไก่กำลังฟักไข่นะครับ นั่นคือไก่ป่าหรือไก่เถื่อนนะครับ นี่ไง โอ้ ไก่ เราได้เอาไข่ไว้เหมือนเดิมครับ โดยใช้หญ้าปิดไว้เหมือนเดิมนี่ไง เจ้าแม่ไก่ตัวนี้ ว่าไงแม่สาวน้อย โอ้โห ไปแล้ว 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 นี่คือไข่ของไก่ป่านะครับ นี่ไง วิ่งไปนะ เดี๋ยวก็จะมาฟักไก่